รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรค และข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548
คาชาพา Alright คาชาพากูจะตามไปดู อยู่ที่ไหนก็จะบินไปซุ่มเรื่องราวความเป็นจริงกูจะ easy to ไกลไกลแค่ไหนก็จะพาไปดูพี่กับศรัทธาอ่ะ พวกเราก็กลับมาอ่ะเปิดประวัติของพุทธดังปรัชญาให้ความเชื่อหลังแล้วมาให้ประจักษ์ตาอ่ะ คาชาพาพาไปดูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปดูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปดูคาชาพาพาไปดู
สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
อันนี้คือตลอดพระชนชีพของรัชกาลที่6พระองค์ทรงประทับอยู่ที่นี่
คนรูปร่างใหญ่โตมาหาแล้วบอกว่าชื่อหิรัญจะมาตามเสด็จพระองค์
ที่ขณะที่สัมภาษณ์อยู่นิ้วแขกรับเชิญค่อยๆหลุดทีละนิ้ว คนได้โชคได้ลาภจากจุดตรงนี้กันเยอะ ก็คือท้าวหิรัญพนาสูรในปีหน้าก็จะครบ100 ปี หลายๆคนอยากจะรู้ครับว่าท้าวหิรัญพนาสูรเป็นใคร
ในช่วงที่ผ่านมามีการแชร์คลิปของหมอบีทูตสื่อวิญญาณกันเยอะมากที่พูดถึงคำทำนายเมื่อ100 ปีที่แล้ว โดยหมอบีเล่าว่ามีตำนานบทหนึ่งซึ่งมีตำหนักหนึ่งอยู่ในกรุงเทพมหานครโดยเจ้านายในยุคสมัยหนึ่งได้ย้ายมาอยู่ที่นี่เป็นการชั่วคราวท่านผู้นี้จะมีเทวดาประจำตัวที่คอยปกปักรักษาท่านอยู่ โดยเทวดาตนนั้นได้มาบอกว่าในอีก100 ปีข้างหน้าซึ่งตรงกับปีพ.ศ. 2563 ทั้งโลกจะเกิดโรคระบาดทุกที่และจะพีคไปมากๆจนถึงปีนี้ซึ่งก็คือปี 2564 และคนต่างก็แชร์กันมากเพราะสถานการณ์นั้นตรงกับช่วงโควิดและหลายคนต่างก็คิดว่าเทวดาในคำทำนายนั้นก็คือท้าวหิรัญพนาสูรที่ตั้งอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ ทำให้คนต่างหลั่งไหลมากราบไหว้กันไม่ขาดสาย วันนี้รายการคชภาพาไปดูจะพาคุณผู้ชมมาฟังเรื่องราวของท้าวหิรัญพนาสูรณที่แห่งนี้กัน
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคชาภาพาไปดูนะครับผมทุกวันเสาร์นะครับ5
สวัสดีครับ
โมงเย็นนะครับทางช่องไทยรัฐทีวีกดหมายเลข32นะครับ
ที่จริงแล้วรายการของเราเริ่มกันมาเนี่ยปีกว่าๆแล้ว
ครับ
เทปนี้มดดำอยากจะทำมานานมากๆแต่ทำไม่สำเร็จสักทีหนึ่งอาชีพชีวิตพิธีกรตัวเอง เคยทำรายการกับคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยมีอยู่วันหนึ่งตรงข้างๆนี่คือโรงพยาบาลพระมงกุฎ
ครับ
ตอนนั้นมีข่าวว่าเด็ก เสียชีวิต แล้วฟื้นปรากฏแม่เด็กเขาก็ถามว่ากลับมาได้ยังไง
ฮะ
แม่เขาก็มาบนณจุดตรงนี้ฮะ
ครับ
จุดตรงนี้แหละครับคือท่านท้าวหิรัญพนาสูร
ครับ
ปรากฏว่านั่นเป็นชีวิตพิธีกรของตัวเอง
ครับ
ที่ขณะที่สัมภาษณ์อยู่นิ้วแขกรับเชิญค่อยๆหลุดทีละนิ้ว
คือสัมภาษณ์อยู่สดๆอย่างนี้เลย
ทีละนิ้ว สัมภาษณ์เป็นรายการสดแขกรับเชิญเป็นเด็ก ถามว่าใครไปเอาหนูกลับมา
ครับ
เขาบอกว่าท่านท้าวหิรัญพนาสูรองค์นี้แหละไปพาหนูกลับมาก็เลยรู้สึกว่าตัวเองน่ะ อยากจะรู้จักว่าท่านท้าวหิรัญพนาสูรน่ะคือใคร
ตามตำนานเชื่อกันว่าท้าวหิรัญพนาสูรเป็นอสูรผู้มีสัมมาทิฏฐิและสัมมาปฏิบัติเป็นชายรูปร่างล่ำสันใหญ่โต คอยติดตามปกป้องพยันอันตรายทั้งปวงให้กับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวมิให้มากล้ำกรายพระองค์และข้าราชบริพารตั้งแต่เมื่อครั้งเสด็จประพาสมณฑลพายัพเมื่อพ.ศ. 2449
จริงๆแล้วคนที่ทำให้ท้าวหิรัญพนาสูรเนี่ยกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งหนึ่งอยู่ดีๆหมอบีมาพูดถึงท่านท้าวหิรัญพนาสูรตอนนั้นทำไมอยู่ดีท่านมาพูดถึงท่านได้ไง
ผมไม่ได้เอ่ยชื่อว่าเป็นใครอะไรยังไงก็คือเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับโรคระบาดแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่ามันช่วงนี้แล้วมันจะหมดไปในปีนี้เพราะว่า มีเทพหรือมียักษ์ตนหนึ่งเนี่ยในการแบบช่วยมันครบ100ปีพอดีก็จะมีอะไรมาดูแลต่ออะไรประมาณนี้
อืม
อย่างแรกเลยเดี๋ยวไอ้ตอนมูเดี๋ยวเราค่อยมูกัน
ครับ
แต่ประวัติความเป็นมาคนที่จะตอบคำถามเราดีที่สุดวันนี้ขอต้อนรับนาวาโทหญิงชูจิตจิตแก้วครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
เชิญเลยครับ
ค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่ชูจิต
ค่ะ
เรียกพี่เลยกันนะฮะ
เรียกพี่ค่ะ
คำถามอย่างนี้ฮะท้าวหิรัญพนาสูรนะตอนนี้เราจะเห็นว่ามีประชาชนเข้ามากราบไหว้มากมายประวัติความเป็นมาของท่านจริงๆคืออะไรฮะ
ประวัติของท่านเนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่พ.ศ. 2449 นะคะในตอนนั้นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
รัชกาลที่6
ตอนรัชกาลที่ 6 แต่ยังทรงเป็นมกุฎราชกุมารอยู่ตอนนั้นเนี่ยท่านเสด็จประพาสมณฑลพายัพมีข้าราชบริพารเนี่ยตามเสด็จหลายคนมากทีนี้วันหนึ่งเนี่ยมหาดเล็กคนหนึ่งก็ฝันว่ามีคนรูปร่างใหญ่โตมาหาแล้วบอกว่าชื่อหิรัญจะมาตามเสด็จพระองค์ปกปักรักษาพระองค์ในการเสด็จทุกครั้งพอท่าน ทรงเป็นพระมหากษัตริย์แล้วเนี่ยท่านก็ให้สร้างเป็นท้าวหิรัญพนาสูรประดิษฐานณพระราชวังพญาไทเมื่อปีพ.ศ.
465 ซึ่งปีหน้าก็จะครบ100 ปี
ปีหน้าครบ100 ปีแล้ว
ใช่ค่ะจะครบ100 ปีประดิษฐาน
ครับ
ซึ่งก็เป็น100 ปีของพระราชวังพญาไทเช่นกันด้วยนะคะ
หรือแม้กระทั่งเขาบอกรถยนต์พระที่นั่ง
หน้ารถพระที่นั่งจะมีองค์เล็กๆติดอยู่หน้ารถพระที่นั่งปัจจุบันก็อยู่ที่โรงรถยนต์หลวง
ยังอยู่
นะคะก็คงยังอยู่
นี่แหละคือประวัติของจริงๆ
ครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตรงพระราชวังพญาไทหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
วังพญาไทถือว่าเป็นพระราชวังเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 พระองค์ทรงโปรดให้สร้างขึ้นเป็นพระตำหนักที่ประทับหลังเล็ก สืบเนื่องมาจนถึงรัชกาลที่ 6 ทรงรับสั่งให้รื้อพระตำหนักเดิมบางส่วนและสร้างพระที่นั่งประทับเพิ่มเติมขึ้นอีก4 แห่ง
ตลอดพระชนชีพของรัชกาลที่ 6 พระองค์ทรงประทับอยู่ที่นี่
ใช่ค่ะ
เข้ามาตรงนี้เหมือนพญามังกรหรืออะไรครับขอเข้าไปดูหน่อยได้ไหมครับ
พญามังกรค่ะเป็นสัญลักษณ์ของพระองค์ท่านจะมีมังกรอยู่ที่พระราชวังพญาไทหลายแห่งด้วยกันเมื่อกี้เราเดินผ่านมาที่เท้าพระวรุณที่ฐานพระวรุณนะก็มีพญามังกรตรงนี้ก็เป็นพญามังกรถือวชิราวุธ
ซึ่งจะตรงกับที่ประดิษฐานของท้าวหิรัญพนาสูรเลย
ตรงกันค่ะ
ตรงกันเลยอันนี้คือของตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 เลย
ค่ะ
คือท่านประสูติปีมะโรงเสร็จแล้วมังกรเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของกษัตริย์เป็นมังกร5 เล็บด้วย
จีนถือว่าเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่
ก่อนที่รัชกาลรัชกาลที่ 6 เสด็จสร้างพระราชวังพญาไทเนี่ยพระองค์ท่านก็ย้ายพระตำหนักองค์นี้เดิมชื่อพระตำหนักอุดมวนาภรณ์เดิมอยู่ข้างพระที่นั่งอุดรภาคย้ายมาแล้วก็พระองค์ท่านก็เหมือนว่า ทำเป็นสถานที่ทรงงานแล้วก็ทรงแปลง
ย้ายนี่หมายถึงว่าเหมือนคล้ายๆว่ายกมาตั้งประมาณนี้เหรอ
ใช่ครับเพราะว่าเราสังเกตว่าเรือนไม้เนี่ยเราก็จะมีลักษณะการถอดประกอบ
เมื่อพระองค์สร้างพระราชวังพญาไทขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพระที่นั่งอุดมวนาภรณ์นี้ค่ะก็จึงทรงได้เปลี่ยนชื่อค่ะเป็นตำหนักเมขลารูจีและหลังจากนั้นพระองค์ก็ได้ใช้ที่นี่ค่ะเป็นห้องทรงพระเครื่องใหญ่หมายถึงการตัดผมของพระมหากษัตริย์ซึ่งตามความเชื่อของพราหมณ์ค่ะเส้นผมของกษัตริย์เนี่ยเป็นของสูงไม่สามารถที่จะให้ตกร่วงลงบนพื้นได้นะคะ
และเมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์แล้วพระองค์ก็ยังทรงระลึกถึงท้าวหิรัญฮูอยู่เสมอ จึงทรงพระราชกรุณาโปรดเกล้าให้ช่างหลวงมาหล่อรูปท้าวหิรัญฮูด้วยทองสำริดและเชิญท้าวหิรัญฮูเข้าสถิตในรูปหล่อนั้น พระราชทานนามให้ว่าท้าวหิรัญพนาสูร แต่งองค์ทรงเครื่องสวมชฎาแบบโบราณมีไม้เท้าเป็นเครื่องประดับยศ
นี่ท้าวหิรัญพนาสูรอย่างนี้
ค่ะเป็นท้าวหิรัญพนาสูรที่เราสร้างขึ้นเมื่อปี 2558
เพื่อที่จะเอารายได้มาบูรณะวังแห่งนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าต้องบอกว่าพระราชวังพญาไทเนี่ยไม่ได้มีเจ้าภาพในการบูรณะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหารายได้โดยการที่ให้เช่า ท้าวหิรัญพนาสูรซึ่งเป็นที่เคารพของทุกคนเนี่ยนำรายได้เนี่ยบูรณะพระราชวังพญาไทและที่สำคัญปีหน้า 65 เนี้ยที่ครบ100 ปีเนี่ย เราขอให้อาจารย์ปรีชาเถาทองซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติเนี่ยช่วยออกแบบ
อ๋อนี่คือองค์ปีหน้า
ค่ะองค์ปีหน้าอันนี้เราก็ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตแล้วที่จะจัดสร้างองค์นี้ถือว่างามมากแล้วก็สมส่วนทุกอย่างถ้าจะเอาของแท้เนี่ยต้องที่พระราชวังพญาไทเท่านั้นค่ะ
ท้าวหิรัญพนาสูรเนี่ย เขาเชื่อกันเรื่องอะไรกันบ้างถ้าสมมติคนส่วนใหญ่เชื่อกันเนี่ย
เชื่อเรื่องการรักษาพยาบาลนะคะแต่นอกเหนือจากเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็มีบ้างที่เขาจะมาบนขออะไรต่างๆนานาแต่นั่นก็คือว่าเขาต้องประพฤติปฏิบัติดีแล้วก็ถึงจะขอ
วันนี้ขอบพระคุณมากๆที่เราได้เห็นกันหลายๆท่านนะฮะนี่ก็คือท้าวหิรัญพนาสูรวันนี้ขอบคุณพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ครับ
แน่นอนครับถ้าสมมติมาตรงนี้แล้วน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่หมอบีเคยพูดถึงท่านท้าวหิรัญพนาสูร
คือมันเป็นเรื่องเล่าที่คนเขาเป็นแบบเหมือนชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอุ้ยเนี่ยรู้ไหมเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องโรคระบาดเรื่องโควิดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะเรื่องนี้ผมได้ยินมาโอ้โหเป็น10 ปีละแต่เราก็รู้แค่เป็นเรื่องเล่าคือถามว่าเชื่อไหมเราก็ไม่ได้เชื่ออะไรอย่างงี้นะแต่ว่าเล่าให้ฟังแล้วพอดีมันตรงกันพอดีมันมีเหมือนคำทำนายที่ชาวบ้านเขาเล่าต่อๆกันมาว่าเนี่ยรู้ไหมมันเกี่ยวกับท้าวหิรัญนะอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันเวลามันก็ตรงพอดีเพราะปีหน้าอย่างที่เราเดินทัวร์กันใช่ไหมครับ
ครบ100 ปี
ครบ100 ปีชาวบ้านเขาก็เชื่อกันว่าท่านดูแลจนถึง100 ปีเหมือนกับว่าท่านก็จะส่งต่อพอครบ100 ปีเนี่ยก็จะมีคนต่อไปมาช่วยดูแลรักษาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บให้หมดหายไป
ไอ้โรคระบาดก็จะหายไปด้วย
ไม่ <laughs> ผมก็เล่าก็ฟังมาแล้วก็เล่าให้ฟังนั่นแหละครับว่าเขาเล่าว่าอย่างเงี้ยตามที่แบบคำทำนายของคนโบราณชาวบ้านอะไรประมาณนี้
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรากลับไปตรงท้าวหิรัญพนาสูรอีกรอบหนึ่ง
ครับ
หรือถ้าสมมติชื่อจริงๆคือท้าวหิรัญยคนาสูร
ทำไมที่วัดนี้ต้องมีท้าวหิรัญพนาสูรครับท่าน
ใครเชื่อไม่เชื่อไม่รู้อ่ะผมเป็นคนหนึ่งที่เชื่อในตัวท่าน
สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้